โปรดดูให้จบคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมีเทคนิค อะไรที่ผมทดลองแล้วมัน ต้องปรับปรุงและแก้ไขนะครับ โปรดดูให้จบนะครับ มันจะอยู่ช่วงท้ายๆนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อน สมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราก็ มี วงจรป้องกันลำโพงนะครับ มานำเสนอ ครับสำหรับวงจรนี้ก็เอาไว้ป้องกันชุดตัวนี่แหละ ตัวบอร์ด แอม มินิเราเนี่ยแอมจิ๋วนี่แหละนะครับ สำหรับ ตัวนี้ผมไม่ได้รีวิวตอนดัดแปลงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้1บอร์ดกับหม้อแปลง2ลูก หม้อแปลง2ลูกขนานกัน นะครับ ตัวนี้ขับ มา 15 นิ้ว 1 คู่ ที่เป็นตู้ออเดอร์ 6 ได้อิ่มๆ สบายๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปถ่ายให้ดูว่ามันขับยังไง นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัวป้องกันลำโพงก่อน เพราะว่าผม test แล้วมันใช้ได้ แต่ว่ามันก็อันตรายพอสมควรนะครับ ถ้าเราไม่มีป้องกันลำโพง เดี๋ยว ก็เผื่อมีปัญหาอะไรผิดพลาดขึ้นมา ก็จะเกิดความเสียหายขึ้น กับตัวลำโพงเองนะครับ สำหรับ ตัวนี้เองก็ ดีเลย์มันก็ตัวเล็กอยู่นะครับ ถ้ามองไปแล้ว แต่ว่าสเปคดีเลย์มันก็พอที่จะใช้งานได้อยู่ ก็คือมันตั้ง 10 แอมป์นะครับ สเปคมันก็ประมาณ 10 แอมป์ ไม่โฟกัส ครับประมาณนี้ครับประมาณ 10 แอมป์เนาะ สำหรับการต่อใช้งานก็ มีมันจะแยกอิสระนะครับ มันจะแยกอิสระก็คือ line in นะมองเห็นไหม เนี่ยนะครับ in ซ้าย in ขวานะครับ มันจะแยกกัน ขวาซ้าย ขวาซ้ายแยกอิสระ ก็คือของตัวใครตัวมันเลยนะครับ ของตัวใครตัวมันเลย เอาก็ของใครของมันเลยนะครับ ตัวนี้ ก็จะดีอีกอย่างหนึ่งในการใช้งานนะครับ วงจรก็เรียบหรูดูแพงอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมสั่งมาจาก จีน นะครับ บ้านเราก็มีนะครับ ประมาณ100 กว่าบาท แต่ว่าวงจร ก็พอทำงานได้นะครับสำหรับ คนที่พอเข้าใจ หลักการของมันก็มีไฟเลี้ยง 12 โวลต์ตรงนี้เข้าตรงนี้นะครับ ใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์ต่อเข้า จุดนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ผมก็ใส่สายไว้แล้วแหละ เพราะว่าเทสหม้อแปลงตัวนี้เป็น 5 แอมป์นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะครับ สเปค 5 แอมป์ ก็ลูกใหญ่อยู่ ก็ลูกใหญ่ก็มีน้ำหนักอยู่นะครับ ขับ 1 บอร์ดกับหม้อแปลงขนานกัน 2 ตัวครับ ก็ สะใจไวมันเลยทีเดียวนะครับ ก็มีพัดลมระบายความร้อนให้ นะครับ สำหรับตัวเคส ตัวกล่องตัวนี้เป็นตัวกล่องเก่านะครับ กล่องเก่าจากแอมเล็กนะครับ ผมก็มายัดใส่แล้วก็ โอ้ย ไปนะครับกล่องขยับ ผมก็มายัดตรงในแท่นนะครับ มันจะ ฝามันจะเลยอยู่นะครับ ฝามันจะไม่พอดี มันจะสูงกว่ากล่องอยู่นิดนึงนะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามันก็พอยัดได้นะครับ ยัดได้ทำงานได้ ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ volume นะครับ ไม่ได้ใส่ volume ก็คือต่อตรงเลย เดี๋ยวก็ ต้องได้ใส่นะครับ ตอนนี้ตัวVR ตัวที่เป็น volume ผมยังไม่ได้ไปซื้อนะครับ ยังไม่มี ก็เลยยังไม่ได้ต่อนะครับ ก็คือต่อ แค่ สัญญาณเข้าตรงนี้ แล้วก็ออกเลยนะครับ ก็ มาแปลงใส่กันเลยนะครับ ผมก็จะตัดสายลำโพง ชุดนี้แหละออก เพื่อจะมาต่อผ่านดีเลย์นะครับ ของใครของมัน ใช้สายเส้นใหญ่ นิดหนึ่งออกยาก ขี้เกียจไปแกะ cable tie นะครับ ได้ล็อกไว้แล้ว ถามว่าลองยาวๆเป็นยังไงยังไม่ได้ลองนะครับ ก็ test แค่ประมาณเพลง2เพลงก็ ยังไม่เห็นปัญหา แต่ว่ายาวๆนี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรไหม ก็เลยจะใส่ ป้องกันลำโพงไว้ก่อนนะครับเผื่อ test ยาวๆแล้ว มีปัญหาอะไรก็ จะได้ไม่มีความเสียหายมากมาย สำหรับคนที่ถามมานะครับว่าใส่หม้อแปลงใส่ไฟใส่อะไรมี คอมเมนต์มาก็ ผมก็ตอบทุกเม้นต์นะครับ ตอบให้เท่าที่ผมรู้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้แบบ เยอะแยะมากมายอะไรก็รู้เท่าที่ มีประสบการณ์ได้ทำได้ลองใช้นะครับรู้เท่าที่เห็นนี่แหละครับ สำหรับคนที่ เริ่มต้น แอมเล็กๆทุกวันนี้มันก็ใช้แอมใหญ่ไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่า บ้านเมืองมันไม่เหมือนเดิม เปิดฟังในบ้าน ข้างบ้านได้ยิน มีเรื่องมีราวกัน ตอนนี้เห็นราคาขยับขึ้นเยอะอยู่นะครับ ตอนผมซื้อมามันน่าจะประมาณ700กว่าบาท700นิดๆแต่ว่าตอนนี้เห็นในเว็บต่างประเทศก็ขึ้นราคากันของบอร์ดชุดนี้นะครับประมาณ 800-900 ไปละ สงสัยขายดี ขายดีก็เลยขึ้นราคาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่บัตรกีไหมไม่บัตรกีนะครับ หางปลาก็จะตัวใหญ่เกิน หางปลามีนะครับแต่ว่าตัวใหญ่ เดี๋ยวใส่ไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ผมมี15นิ้วออเดอร์6เป็นมือ2สภาพใหม่อยู่4ใบนะครับ คิดว่าจะลงขายเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าขอทดลองก่อน ขอทดลองให้หายอยากก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ดูเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนมันจะมีคลิปตอนเทสกับออเดอร์6นะครับ ออเดอร์6 15นิ้วตู้เป็น ไม้อัดแท้นะครับไม้อัดเกรด A ไม่ใช่ไม้อัดภูเขานะเป็นไม้อัดธรรมดาไม้อัดแดงไม้อัด แต่ก็พอใช้ได้ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวลองจ่ายไฟเข้าแล้วก็เปิดเครื่องลองดู ตอนเปิดเครื่องเนี่ยสังเกตตัวไฟ LED ตอนนี้นะครับ สีแดงมันจะติดก่อนนะครับ แล้วก็จะหน่วง เวลาแป๊บหนึ่ง แล้วตอนนี้สีเขียวก็ติดนะครับ สีเขียวติดก็คือพร้อมทำงานนะครับ ก็คือ สังเกตดูนะครับ แล้วก็สีเขียวก็ติดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่า ต้องไปลองนะครับ ตัวนี้ ผมจะต่อสวิตช์ไว้นะครับ พัดลม กับ นี่นะครับ พัดลม อาจจะมีสวิตช์เปิดปิด แต่ว่าจริงๆ ก็เปิดไว้ตลอดนั่นแหละครับ เวลาใช้งาน ถ้า ใช้กลางคืนหรือหนวกหูก็ปิดนะครับ ถ้าเปิดไม่ดังมากนะครับ จอนี้ก็เงียบดีนะครับ ครับสำหรับการที่ได้เอาไปทดลองแล้วนะครับ ติดตั้งตัว ป้องกันลำโพงนะครับ ชุดเดียวติดตั้งไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันกาวมันช็อตกันนะครับ กาวชุดป้องกันลำโพงเนี่ยมันจะใช้กาวร่วมกันระหว่าง L กับ R นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ วิธีที่ผมแก้ไขก็คือ ใช้2ตัว นะครับ ใช้2ชุดนะครับ ถามว่าใช้2ชุดแล้วแก้ปัญหาได้เลยไหมไม่ได้นะครับ ใช้2ชุดแล้วแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ จนกว่า เราจะแบ่งนะครับ ภาคจ่ายไฟนะครับ ตอนแรกผมใช้2ตัว แต่ว่าผมยังใช้ภาคจ่ายไฟตัวเดียวกันนะครับ มันก็ยังใช้กาวร่วมกันอยู่ดีนะครับ ระหว่าง2ตัวนี้นะครับ ใช้กาวร่วมกันอยู่ดี ดังนั้นแล้ว ผมก็เลยต้องแบ่งชุดจ่ายไฟนะครับ ออกเป็น2ชุดนะครับ ชุดที่1กับชุดที่2นะครับ ที่เป็นจ่ายไฟเลี้ยงระบบนะครับ คือต้องแยกกันนะครับ Input สังเกต Input ไหมครับ Input เขาก็แยกกันมานะครับ Input เขาก็แยกไฟ ตอนแรกปัญหาที่เกิดก็คือ แอมมันจะ clip power มันจะคลิปตับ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 นะครับ พอเราเร่งสักหน่อยมันก็จะสะดุดจึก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  ผมก็แก้ปัญหา ครับพอดีไฟล์เสียงที่มันอัดไว้นะครับมันมีปัญหานะครับก็เลยต้อง บันทึกเสียงใหม่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ ระบบนะครับพอดีผมใช้เป็น2ระบบแล้ว มันไม่จบนะครับ ก็เราต้องได้มาแยกไฟนะครับ แยกภาค Input ภาค Output ออกเป็น2แหล่งจ่ายนะครับ ตอนแรกคิดต่อ ใช้2บอร์ด แต่ว่าใช้ switching ใช้แหล่งจ่ายไฟชุดเดียวกัน มันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ผมสังเกตว่าภาค Input นะครับเขาจะมีแหล่งจ่ายไฟ2ชุดนะครับ ก็เลย ลองทำแหล่งจ่ายเป็น2ชุดออกเป็น2ชุดนะครับ แยกกัน นะครับ แล้วก็ใช้ป้องกันลำโพง2ชุดนะครับ ปรากฏว่าปัญหาตัว แอมตัดหายไปนะครับ หายไปแล้วก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ก็คือสรุปได้ว่า ขยายชุดนี้นะครับ เขา ไม่สามารถที่จะใช้กาวร่วมกันระหว่าง L กับ R นะครับ ไม่สามารถที่จะพ่วง ขั้วลำโพง เข้าหากันนะครับ หมายถึงว่าขั้วบวกลบนี่คือไม่มีค่าลบก็คือไม่ได้เป็นลบร่วมกันกับ ระบบเหมือนคลาส AB คลาสอันนี้ทั่วไปนะครับ ก็ ที่ผมอัดไว้ในคลิปตอนแรกครับ เรื่องมันผมเล่านานอยู่ แต่ว่า พอดีมาเปิดดูแล้วไฟล์เสียงมันหายไป ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้อ๋อมีที่อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตัวนี้ขึ้นมาใหม่อีกทีนึงนะครับสำหรับชุดป้องกันลำโพง แอมป์ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม